สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 5 มิถุนายนนะครับ เมื่อวานเนี่ยราคามีการปิดลบลงมานะครับทำ swing low อยู่ที่ประมาณ 35,580 กว่านะครับ แล้วก็ปิดขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 36,600 36,860 กว่าๆนะครับ ก็เป็นลักษณะของการ reject จาก จุดที่เป็นแนวต้านเฉลี่ย high เดิมแถวๆประมาณ 39,200 กว่าๆนะครับก็การปิดลบลงมาเมื่อวานก็เป็นการเคลียร์แรงซื้อที่เข้ามาเมื่อช่วงวัน 2 วันก่อนหน้านะครับ ก็เมื่อวันซืนอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ภาพรวมวันนี้ยังมีโอกาสที่จะมีการปรับตัวลงไปต่อได้นะ แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยเริ่มมีแรงซื้อ ดันกลับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันไปก่อนจนจบวันแล้วกันนะว่าเขาจะกลับขึ้นมาปิดบวกหรือเปล่า ถ้ากลับขึ้นมาปิดบวกได้ ผมมองว่าก็จะเป็นการเคลียร์แรงขายเมื่อวานนี้ออกทิ้งไป แต่อย่างน้อยต้องปิดขึ้นมาปิดบวกขึ้นมาเป็นสัดส่วนเกินครึ่งหนึ่งของแท่งเมื่อวานนี้นะครับ ถึงจะมองว่าเป็นการเคลียร์แรงขายออกไป แล้วก็พร้อมที่จะ กลับขึ้นไป test แนวต้านแถวๆประมาณ 39,000 ถึง 42,000 ได้ต่อ แต่ถ้าวันนี้เขามีการปรับตัวปิดลบลงไปก็มีโอกาสที่จะลงไปหาแนวรับด้านล่างต่อนะครับ โดยอาจจะไป test low เดิมแถวๆ 33,000 ถึง 32,000 โดยประมาณ ทีนี้ ในระยะสั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นไหมเริ่มยังมีกรอบสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ก็การปรับตัวของราคามันก็ยังมีการฟอร์มตัวเป็นกรอบสามเหลี่ยมขึ้นมาอยู่นะ จากเดิมก่อนหน้าเราอิงจากชุดนี้ลงมาใช่ไหมแล้วมีการเบรกไปนะครับ แต่ว่าการเบรกขึ้นไปเมื่อวานแทนที่มันจะขึ้นไป test แนวต้านได้ แต่ก็ยังโดนกดทำ high ต่ำลงอยู่ เพราะฉะนั้นพอมาอิงจากจุดที่เป็นชุดที่ test แนวต้านแล้วยังไม่ผ่านเนี่ยนะครับ เราจะได้ ตัวที่เป็นการฟอร์มตัวเป็นกรอบสามเหลี่ยมกด high ต่ำลงมาเรื่อยๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เริ่มบีบกรอบแคบลงนะครับ ระยะแนวรับด้านล่างก็มีการยก low ขึ้นนะครับ ลงมาแตะแล้วก็เด้งเห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เริ่มมีการบีบกรอบแคบลงเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าอาจ จะเป็นลักษณะสัญญาณของการเลือกทางสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันยังมีแนวต้านที่ค่อนข้างเป็นอุปสรรคอยู่ด้านบนเนี่ยไอ้ 42,000 ถึง 44,000 ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้เป็นลักษณะของการบีบกรอบแสดงให้เห็นถึงการพักตัวในระยะสั้นนะช่วงนี้ใครที่เล่นสั้นเนี่ยอาจจะเจอความผันผวนมากขึ้นตรงที่ ที่ผ่านมาเขาจะเรียกว่ามันมีระยะสวิงของราคาค่อนข้างกว้างทำให้สามารถที่จะเก็บทำกำไรได้ง่าย ในกรณีที่เราเล่นจังหวะ sideway แบบชนแนวต้านไม่ผ่าน แล้วก็ short มาเก็บแนวรับเห็นไหมแล้วก็พอชนแนวรับปุ๊บเริ่มเด้งมีสัญญาณว่าแรงซื้อกลับเข้ามาก็ เปลี่ยนไปเข้า long ถือไป test แนวต้านต่อเห็นไหมมันมีระยะให้เก็บเล่นนะครับแต่พอที่มันบีบกรอบมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับจะเริ่มมีคนแบบเริ่มบ่นกันแล้วว่า เมื่อกี้ลงไปได้แป๊บเดียวเด้งกันขึ้นมาแล้วเด้งไปแป๊บเดียวทุบลงมาอีกแล้วนะครับจะเห็นว่า ระยะสวิงมันเนี่ยเริ่มแคบลงนะครับจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้ลำบากขึ้นเพราะว่าการวิ่งของราคามัน จะแคบลงแล้วก็จะผันผวนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่ชินถ้าไม่เคยถ้า เขาเรียกว่าไม่ถนัดในการเล่น scalping สั้นๆแบบนี้อะไรเงี้ยก็แนะนำว่ารอไปก่อนดีกว่านะไม่งั้นคุณจะเอากำไรที่ได้มาเนี่ยไปคืนตลาดเรื่อยๆหรือไม่งั้นก็ถ้าเกิดยังไม่ได้กำไรมาก่อนเนี่ยก็จะเอาทุนไปให้มันเฉือนเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การรอเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ เป็นการ save ความเสี่ยงได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็รอเล่นในจังหวะที่ชัดเจนดีกว่านะครับช่วงนี้นะครับ กรอบสวิงอาจจะเริ่มแคบลงโดยที่แนวต้านเนี่ยอาจจะกดลงมาจากเส้น trend line เฉลี่ยนะครับประมาณ 38,500 แล้วก็แนวรับเนี่ยจะอยู่ประมาณ 35,800 นะ 38,500 นะครับกับ 35,800 แหมสลับกันสวยเลยนะครับประมาณนี้นะน่า จะสวิงกันแคบลงนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเบรกขึ้นไปได้ก็อย่าลืมว่ามันยังมีแนวต้านสำคัญอยู่นะอย่างน้อยๆถ้าจะไปต่อภาพใหญ่จะต้องเบรก 42,000 ถึง 44,000 ขึ้นไปให้ได้โดยประมาณนะครับจะได้เป็นการเคลียร์กรอบระยะสั้นที่ฟอร์มตัวขึ้นมานะแนวต้านตรงนี้แล้วก็โซนแนวต้านในภาพใหญ่ด้วยเคลียร์ทิ้งกันไปเลย 2 โซนไปเลยจบๆนะ 42,000 ถึง 44,000 นะครับก็จะทำให้มี potential ในฝั่งของ volume แรงซื้อจากภาพรวมระยะกลางถึงระยะยาวกลับมามากขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะฟอร์มตัวกลับขึ้นไปต่อในภาพใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเขายังเบรกลงไปด้านล่างอยู่นะครับบ่งบอกว่าราคาเนี่ยยังต้องใช้เวลาปรับฐานอีกสักพักหนึ่งนะเพราะว่า ยก low มาแล้วแล้วถ้าเบรกลงไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการ break low ไปแล้วก็เบรกแนวรับเฉลี่ยเส้นเฉลี่ยด้วยนะครับก็ยังต้องรอไปสะสมแรงกันก่อนนะโดยที่การปรับตัวลงไปก็แนะนำว่าไม่ควรหลุดไปต่ำกว่า 33,000 ถึง 32,000 นะเพราะว่า low เดิม low ต่ำสุดเนี่ยมันเฉลี่ยอยู่ประมาณ 32,700 กว่าถ้าราคาลงไปหลุดไปต่ำกว่า 32,000 เนี่ยผมมองว่าจะทำให้ภาพรวมในระยะสั้นในชุดที่มันปรับฐานมาตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาหลายๆวันเนี่ยนะครับก็ทำให้มัน fail ไปนะแล้วก็จะมีโอกาสที่เกิด panic sell ได้อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีกรอบโซนแนวรับนะครับกรอบใหญ่อยู่ที่ประมาณ 33,800 ถึง 29,850 ก็ตามนะแต่ผมมองว่าถ้าระยะสั้นหลุด low เดิมแถวๆ 32,000 ลงไปปุ๊บเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีการ panic sell ได้โดยที่ โอกาสที่จะลุ้นว่ามันจะมี volume แรงซื้อมารับมันก็จะน้อยลงนะเพราะว่ามันเสียทรงอ่ะมันเป๋ไปแล้วก็มีโอกาสที่จะ panic sell หลุดแนวรับในภาพใหญ่ได้เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับโดยรวมนะจากการปิดลบเมื่อวานนะครับก็ทำให้วันนี้มันยังมีโอกาสที่จะต้อง สะสมแรงไปก่อนนะครับยังมองว่าระยะสั้นยังต้องเป็นลักษณะของการปรับฐานไปก่อนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังไม่ต้องหวังเป้าเป็น upside ในภาพใหญ่มากนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณจะวางแผนเก็บสะสมช่วงนี้ก็พอได้อยู่นะครับเพราะมันยังมีการปรับฐานในระยะสั้นโดยที่ยังไม่มีการ break low เดิมไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านจะมองว่าเป็นการเก็บสะสมของกันก็ได้แต่อย่าเพิ่งเก็บหนักเก็บเยอะแล้วกันนะเผื่อบริหารความเสี่ยงไว้ด้วยว่าเผื่อมันเป็นกรณีที่แบบพักตัวแล้วลงต่อเพราะว่าถ้ามองในแง่ของ pattern นะครับตรงนี้เราจะมองเห็นเป็นลักษณะของ เนี่ย sideway อย่างเงี้ยเป็น bearish pennant นะก็เป็นลักษณะของสัญญาณเป็น pattern ที่เป็นลักษณะของ continue pattern ก็คือ ลงมาพักตัวแล้วลงต่อนะครับประมาณนี้ต้องระวังนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ ถ้ายิ่งมันเบรกหลุดกรอบแนวกรอบสามเหลี่ยมลงมาเนี่ยแล้วก็ไป test แนวรับ low เดิมแถวๆ 33,000 32,000ไม่ได้เนี่ยนะครับแล้วลงไปต่ำกว่านั้นผมมองว่าน่าจะเริ่ม panic แล้วก็เป็นสัญญาณในการจบรอบพักตัว ในฝั่งของแนวโน้มขาลงและเตรียมลงต่อนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าเขาเคลียร์เบรกขึ้นไปได้มันก็จะเป็นการทำลาย pattern ทิ้งนะครับก็ตัดมุมมอง bearish ออกไปแล้วก็การเบรกแนวต้านถ้าเกิน 42,000 ถึง 44,000 ได้ก็จะเป็นการดึง volume นะครับในภาพรวมระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ยกลับเข้ามาแล้วก็พร้อมที่จะไปต่อได้นะครับประมาณนี้ ก็ภาพรวมประมาณนี้นะโดยรวมยังต้องระวังในเรื่องของการปรับฐานในระยะสั้นไปก่อนช่วงนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดวันนี้แล้วกันคืนนี้นะก็คืนนี้น่าจะมาได้เร็วนะครับอาจจะมาทุ่มหนึ่ง นะครับทุ่มหนึ่งทุ่มนิดๆประมาณนั้นแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.